พี่จิ๋วข้าน่ะมีของจะให้เด้ อะไรหรือ น้องข้า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าจะให้อะไรข้า แต่ข้าน่ะรู้แน่ๆว่ามันจะต้องเป็นของมีค่ามากแน่ๆ หรือว่าเจ้าจะให้แบบร่างค่ายกลขั้นสูงกับข้าล่ะ สิ่งนั้นมันราคาแค่10 ล้าน ท่านหาเงินมาให้ข้าเมื่อไรก็ได้ แต่สิ่งที่ข้าจะให้ท่านนั่นนะมันประเมินค่าไม่ได้หรอกนะ นี่มันอยู่ในถุงนี่แหละ เปิดแป๊บ เฮ้ย นั่นมันกาอสูร ใช่ ถูกต้องแล้ว ตั้งแต่ผู้อาวุโสเจียนตายไป มันก็ยังไม่มีเจ้าของคนใหม่ ข้าว่ามันน่าจะเหมาะกับท่านมากกว่าข้า ข้าเลยนำมาให้ท่าน ขอบใจเจ้ามาก ข้าซึ้งในน้ำใจเจ้าจริงๆ พี่จิ๋วข้ายังมีบางอย่างค้างคาใจ ทำไมดวงตาจือเลยจีนถึงมาอยู่ที่ท่านได้ล่ะ เรื่องนี้สินะ น้องจัวข้าก็จำทั้งหมดไม่ได้หรอกนะ ข้าคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ข้าได้พบกับมันเขา ดวงตาจือเลยจินเนี่ยเป็นของวิเศษมันไม่ใช่สิ่งของตระกูลหลง ข้าเจอมันเขาตอนที่ข้ากำลังเดินทางท่องโลกอยู่ น้องจัว เจ้ารู้ความอันตรายของแผ่นดินใหญ่ไหมล่ะ เฮ้อเฮ้อข้าจะบอกเจ้าเอง เจ้าสามารถไปได้ทุกที่แต่มีสามที่ที่เจ้าต้องระมัดระวัง ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน สามที่นั่นก็คือ หุบเหวหลัวเลย ภูเขาปิงหวี และถ้ำเชียนเหยียน ข้าไม่กังวลหรอกนะว่าเจ้าจะเข้าไปได้หรือไม่ แต่ข้าเป็นห่วงว่าเจ้าจะสามารถกลับออกมาได้หรือเปล่า เฮ้ว่ายังไงนะ สถานที่นี่มันไม่เกิดขึ้นแน่นอนหรอกนะ เช่น วันนี้มันอาจจะเกิดที่ทิศเหนือ พรุ่งนี้มันอาจจะเกิดที่ทิศตะวันตก สภาพอากาศข้างในนั่นมหาโหดมาก บางครั้งมันอาจจะมีพายุขนาดยักษ์ ถ้าเจ้าจะเข้าไป ข้าขอให้เจ้าโชคดี เฮ้มันจะต้องเป็นสิ่งที่อันตรายมากแน่ๆ ข้าต้องหาคนที่เคยผ่านมามันได้ เพื่อที่ข้าจะปลอดภัย แล้วท่านรู้วิธีใครสามารถออกจากที่นั่นได้ล่ะ เจ้าฉลาดมาก ข้าบังเอิญได้เข้าไปในสถานที่ต้องห้าม ที่นั่นก็คือหุบเหวหลัวเลย ในเวลานั้นข้าเห็นพายุขนาดใหญ่และสายฟ้าสีม่วง อาจารย์ของข้าและสหายของข้าถูกดูดหายไปในพายุนั้น และข้าก็โดนสายฟ้าสีม่วงผ่าเข้าที่ตาของข้า แต่ข้ากลับไม่เป็นอะไร แต่ตาข้างหนึ่งของข้าเนี่ยรู้สึกว่าโดนไฟลวก พอพูดถึงเหตุการณ์นี้ความรู้สึกนั่นก็กลับมาทุกครั้งเลย ในคัมภีร์ความลับทั้งเก้าบอกไว้ว่า จักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้สร้างดวงตาจื่อเหลยจินขึ้น และใส่ความคิดไว้ คือมันสามารถเลือกเจ้าของเองได้ ถ้ามันเลือกได้แล้ว มันจะเข้าหาคนนั้น และรวมดวงตาดวงเก่าของเขาเข้ากับมันให้เป็นหนึ่งเดียว ในเวลานั้นข้าคิดอย่างเดียวว่าต้องรอดไปให้ได้ ข้าพยายามอย่างสุดความสามารถ แม้ว่าข้าจะรู้พลังความแข็งแกร่งของสายฟ้านี้ แต่ข้าก็ยังพยายามสู้ต่อไป ในเวลานั้นข้าได้ยินเสียงบางอย่างในจิตใจของข้า เป็นเสียงร่ายมนต์จากคนคนหนึ่ง เขาพูดแล้วพูดอีก จนดวงตาของข้าก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกับสายฟ้า ราวกับว่าตาข้าเป็นมีความสัมพันธ์กับสายฟ้าสีม่วง หลังจากพายุผ่านไปและข้าออกมาได้ ข้าก็ได้ดวงตาจื่อเหลยจินมาแล้ว ตอนที่ออกมาได้ข้าก็ยังรู้สึกมึนๆงงๆ และข้าก็จำเสียงที่ข้าได้ยินไม่ได้แม้แต่คำเดียว หุบเหวหลัวเหลยคือสถานที่เก็บสมบัติของจักรพรรดิสวรรค์สินะ <laughs> ดังนั้นอีกสองที่ก็จะมีสถานที่หนึ่งเก็บคัมภีร์วรยุทธ์ของจักรพรรดิสวรรค์เอาไว้ ข้าจะต้องหามันให้พบให้ได้ คัมภีร์วรยุทธ์ของจักรพรรดิสวรรค์เนี่ยมีค่าพอๆกับคัมภีร์ความลับทั้งเก้า ถ้าข้าได้มันมาแล้วก็จะไม่มีใครต่อต้านข้าได้อีก ใครมันจะไปคิดกันล่ะ ว่าสมบัติของจักรพรรดิจะอยู่ที่นี่ ตอนนี้มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาเตรียมตัวล้างแค้นแล้ว โชคดีจริงๆ ที่ข้าเกิดใหม่มาเป็นเจ้าหนุ่มนี้ ก็จบไปแล้วเด้อ